Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด วันนี้หน่อยครับ
นี่ก็เป็นการมาร่วมแถลง ของงานที่น่าจะอลังการที่สุด เป็น Lazada ที่ Lazada ครับเป็นพื้นที่จัดงานที่ลานพาร์คพารากอนมีตั้งแต่วันนี้ครับสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามวันครับ
ครับอืมอย่างต่อก็มีโค้ดพิเศษสำหรับ
แน่นอนครับผม
เราด้วย
ถ้าใครใจดีและมีเวลาขึ้นให้ด้วยต่อ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครับนี่ สะกดด้วย วันนี้หน้าพี่ไม่มีใครขึ้นให้เลย ที โอ อาร์ หนึ่ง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  ซีโอ
อ่า
ดี อี ครับ
จ้ะอ่าไปกดกันได้
เนาะพอใจเนาะ
อืม
ต่อครับ
เล็งไว้ยังคะสิบเอ็ดเดือนนี้จะช็อปอะไร
item อะไรบ้างที่เราแบบ
ก็จริงๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นแบบ เอ่อ ambassador ในฝั่งอิเล็กทรอนิกส์ต่อให้เขาจะมาธีม
อ๋อ
beauty เราก็จะยังยืนหยัดว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คุ้มนะครับ
เออ
หลากหลายแน่นอนไม่ว่าจะ gadget ของแต่งบ้านรวมถึง
เออ
อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ บอกเลยว่าในแอป Lazada ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ เอ่อบอกเลยว่าที่เขาบอกว่ามันยิ่งลดเยอะอะครับ
อืม
เวลาของมันชิ้นใหญ่ๆ อย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ซื้อเหอะ มันแบบ อืม มันแบบเนี่ยดูหน้าผมได้เข้าใจอะว่ามัน
เออ
คุ้มอะไรเงี้ยครับ
เอออ่ะให้พี่ต่อฝากหน่อยครับสำหรับ Lazada สิบเอ็ดสิบเอ็ดครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับแคมเปญ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี อลังการที่สุดแห่งปี แล้วก็ เอ่อมีส่วนลดมากมาย แล้วก็อยากให้มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งที่หน้างานใน Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด Trendy Space นะครับผมรวมถึงการช็อปสุดคุ้มนะครับผมที่แอป Lazada รวมถึงใครที่ไม่ได้มาที่ Trendy Space ก็สามารถดูไลฟ์ได้ใน LazLive นะครับผมแล้วก็มีอีกเยอะมากเอ่อฝากพรุ่งนี้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ช่วยกันปั่นเทรนด์นะครับผม Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที เอช ไปด้วยกันบอกเลยว่า พวกเราจะมาสร้างความสุขให้ทุกคนแน่นอนครับ
อ่าต่อค่ะล่าสุดมีภาพออกมาแล้วกับยาย่าภาพละคร
ภาพละคร
ภาพจากผมเนี่ยนะฮะใช่
เออ
ภาพ fitting
ไหม อ๋อ fitting
ยาย่า
เออ
ครับ
ภาพออกมาแล้วหลังที่วันนั้นพูดไปยังไม่มีภาพเนาะวันนี้มีภาพแล้ว
พูดไปเออ
ครับ
เป็นไรเช็ค feedback จากแฟนๆยังไงบ้าง
จริงๆเช็ค feedback จากพวกพี่ก่อนก็น่าจะดี
เออ
ไม่พวกพี่เห็นว่าไงไง
ฮานะ
ฮะ
ฮาอยู่
ฮือฮานี่แปลว่าดี
เออดี
โอเค อ่าทุกคนที่ดูอยู่พวกพี่เขาฮือฮานะครับ
เออ เออเพื่อ
แล้วต่อได้เช็คเองบ้างไหม feedback
คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันเป็นยังไง
ก็ก็เช็คครับ
เออ
เพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็มันมันรู้สึกเป็นเกียรติด้วยด้วยทีมนี้ด้วย
อืม
เป็นแบบผู้จัดที่เป็นพี่สาวที่เราสนิท
ครับ
เป็นนักแสดงที่เรารู้สึก respect เขา
อืม
ผู้กำกับ ที่ภาพมากๆ
เออ
แล้วก็น่ารักด้วยในกอง ก็ดีใจครับที่ภาพมันออกมา
อืม
แล้วก็จริง ๆ แล้วอ่ะผมจะปล่อยภาพ เขาเรียกอะไรอะเวิร์กช็อป
อ่า
ตั้งแต่วันที่ลงที่พวกเขาลงแล้ว แต่ผมติดลงงาน มันก็เลย delay ครับ มีความสุขดีครับ
เออยังไงบ้างกับการร่วมงานกับพี่ย่าที่เราแบบว่าคิดภาพไว้อะไรเงี้ยที่เรา
ก็ ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดและไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ
เออ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่เกรงกันเพราะเราก็เจอกันทั้งงานพรีเซนเตอร์อีเวนต์ต่างๆ ในทุกๆปีอยู่แล้ว แต่ว่าสรุปก็คือเก่ง ใช่แต่ก็เหมือนจะทะลุกำแพงกันได้แล้วครับ แล้วก็ เหมือน ผมว่าพี่ยาไม่ค่อยมีปัญหา ผมอ่ะจะเหนื่อยกว่า เพราะว่า เล่นละคร ไม่เท่าเขา แล้วก็บวกกับพอมันมีความวินเทจเราจะไม่ใช่คำว่าพีเรียดเนาะ แต่มันก็มีจังหวะเฉพาะบางอย่างที่แบบ ไม่คุ้นจริงสำหรับผมอะใช้คำนี้แล้วกันไม่อยากใช้คำว่ายาก เพราะว่ายากแล้วมันดูเข้าถึงยาก มันง่ายแหละ แต่มันไม่ชินครับ
แบบนี้เราต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนคะต่อ
ผมก็พยายามแหละครับ เพราะว่า คิวแรกเราก็เจอแบบ dialogue แบบสี่หน้า เอ สี่ อ่ะ แล้วผมพูดคนเดียว แล้วฝนตกอีก ถ่ายไม่เสร็จอีก <laughs> จะร้องไห้ ใช่ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผม happy นะ เพราะว่าพอมันพอมันเป็นโปรเจกต์ที่เป็น mood โรแมนติกอะครับ รู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำโปรเจกต์อะไรที่คนน่าจะยิ้ม
อืม
ยิ้มได้มีความสุข
จากที่แบบที่ผ่านมาเรื่องที่เรารับอาจจะดูเครียดๆด้วย character ด้วยอะไรใช่ไหมเรื่องนี้มันผ่อนคลายลงใช่ไหม
ใช่ แล้วคนก็ชอบเข้าใจผิดว่า
ว่า
เราอะต้องรับแต่บทเครียดๆแล้วก็พยายามพูดแล้วพูดอีกว่า
อืม
ไม่ได้เครียดแบบแค่มัน challenge ก็เลยเล่น
อืม
บอกเลยว่ามันมีวิธี challenge ที่ไม่เครียดเหมือนกัน
อืม
แต่หมายถึงว่าไม่ได้ว่าแปลว่าเรื่องมันไม่มีอะไรนะ เรื่องมันมีอะไรมากเลยแหละ
เออ
แต่ว่าแค่เราไม่ได้กำลังพาคุณเข้าไปสู่โลกแห่งความจริงจังหรือความเครียดเลย
กับกับ
แต่หลายคนเล่น
ผู้จัด เออ
เล่นแต่พอพอมาเล่นของพี่แอนอย่างเงี้ยคนอื่นเขาเครียดนะต่อเราไม่เครียดเลยเหรอ
ไม่เลย
เขาใจดี
เขาใจดีเนาะ
พูดตรงๆนะ
อืม
ไม่ตรงรีวิวเลยครับ
เออ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่สำหรับผมคือ น่ารักมาก ใจดีมาก ถามไถ่ตลอด
ยังไม่ได้เริ่มหรือเปล่า
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่ม เริ่มเนี่ย week แรก week แรกถ่ายเสร็จแล้วครับ
โอ้ อืมแต่แต่เราเห็นแบบว่าพอพอเขาพูดว่าพอพี่แอนพี่แอนมันจะโอ้โห
เขาไม่โหดคนน่ะเข้าใจผิด
มีโหดนะ โอ
ไม่เขายัง้ไม่ได้ออกหรือเปล่าเหมือนยังไม่แบบโหยังไม่ไอ้นี่ยังไม่เออมันยังไม่ได้ฉากแบบ
เขายังไม่ได้แบบ ซีนแบบ พีคหรือเปล่าต่อ
หรือว่าเมื่อก่อนสนิทกับพี่
พีคๆอ่ะต่อ
เออ
แอนก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ไม่ได้มี
เราเออ
เออ
หรือเพราะว่าเราหงายการ์ดก่อนตั้งแต่วันแรก
มันอาจจะยังไม่
หมายถึงว่าเราไม่รอให้เขาชาร์จเรา เราชาร์จเขาก่อนเลย
เออ เออ
ไม่แต่มันเป็นสูตรผมนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมชาร์จ ชาร์จทีมตั้งแต่แรก เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันแล้วเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นทีมเขาเลย
ใหม่แอนใหม่
เอาสำหรับผมผมว่าเขาใจดีแล้วก็ ข้อดีที่สุดที่เจอตอนนี้ก็คือ ทุกความหวังดีของเขาอะมันดูออกว่าเขากำลังทำเพื่อโปรเจกต์นั่นแปลว่า พี่คนนี้มี passion กับโปรเจกต์ตัวเองมากๆใช่
เออ
เพราะ
ดีครับ
เพราะว่า
เคมีเรากับพี่แอนค่อนข้างตรงกันก็เลยเข้าใจเหมือนการทำงาน
เราเกิดวันจันทร์เหมือนกันไง
เออ
อ่า
มีหลายสิ่งเหมือนกัน
เออก็คืออาจจะลบภาพไปเลยที่คนมองพี่แอนโดยต่อยืนยันว่า
ไม่ผมพูดจริงหมายถึงว่าเขาแค่จริงจังหรือเปล่า
เออเออ
แล้วหมายถึงว่าพอผมจริงจังอ่ะผมก็ไม่รู้สึกว่าความจริงจังนั้นมันโหดอ่ะ
อ๋อเพราะเราจริงจังกว่าเขา
อ๋อ เออใช่ปะหรือหรือยังไงต่อ
อันนี้บอกไม่ได้เดี๋ยวคนหาว่าผมเครียดอีกพี่ผมไม่ได้เครียดผมผมชิล
เออ เออไม่เครียดไม่เครียด
นะ
เออ
ใช่ครับ
Welcome to Star Society.